สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เห็นเสื้อผ้าเห็นชุดแบบนี้แล้วก็มันก็ต้องเป็นเพลงนี้นะฮะ
โอ้โห เป็นผ้าย้อมคราม
ใช่ไหม ลำกล่อมทุ่งมาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะทอมือย้อมครามแล้วก็หม้อห้อมย้อมสีธรรมชาตินะคะ
ครับ แต่ความจริงว่ากันแล้วนะครับชุดแบบนี้ไม่ใช่แค่เดินในท้องทุ่งนะ
โอ้เดิน
ไม่ต้องลำกล่อมทุ่ง
เดินในเมืองก็ได้
เออในซิตี้ก็ได้
ก็ดูชุดคุณกำภูออกแบบยังกับแบบโอ้โหดูโมเดิร์นมากเลยนะคะ
นะ ครับ ใช่ครับเนี่ยฮะ
ก็เป็นโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมเราร่วมกับอสมทนะคะ
ครับ
สืบสานศิลปวัฒนธรรมของชาติไทยนี่แหละค่ะ
ฮะ
ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะสืบสานผ้าไทยผ้าถิ่นแบบนี้สามารถเดินตามท้องถนนใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
ครับ
ที่เรียกว่าโครงการพลิ้วนั่นเองค่ะ
นะ ชุดที่คุณรัชนีใส่อยู่นี้นะครับเขาเรียกว่ามาในคอนเซปต์ ปะติดปะต่อ
ปฏิปต่อยังไงคะ
นะ ปะติดปะต่อก็คือ
ดูค่ะ
จะเห็นนะครับ
นี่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 
ว่าผ้าอาจจะมาคนละชิ้น
อืม
แต่เขาก็เอามาปะติดปะต่อกัน
ค่ะ
นะครับด้วยศิลปะของเขา
ใช่ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าเทคนิคการ patchwork ใช่ไหมฮะถ้าผมก็คือการปะติดปะต่อนั่นแหละ
อืม นี่ไงใช่ค่ะก็เอามาเย็บติดกันถึงที่เห็นเนี่ยนะคะ
นะ แล้วก็สร้างลวดลาย ดูแล้วก็สนุกนะครับเศษผ้าต่างๆก็กลายเป็นสิ่งมีค่าไปเลย
อืม ใช่
ใส่ทุกโอกาสนะครับนี่ต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้ความไว้วางใจกับอสมทของเรา
คุณกำภู ดูข้างหลังหน่อยไหมคะเดี๋ยวให้ดูข้างหลั่ง
อา มีด้วยเห็นไหมครับ
เห็นไหม อ่า
เออผมนึกว่าคุณพกอะไรมาอ๋อ
ไหนฮะ
ขอจับแต่เสื้อ
<laughs>
จะไม่ให้ถูกเนื้อน้อง
ถูกได้
อ่าเป็นแบรนด์ Magic ซี เอ็น เอ็กซ์ Shop จากจังหวัดเชียงใหม่เจ้านะครับ
ค่ะ
ใครสนใจนะฮะนี่เลยครับนี่เลยบนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะ
สแกน คิว อาร์ Code เลย
อ่าสแกน คิว อาร์ Code นี่เลยนะฮะ
หรือที่หน้าจอก็ได้นะคะฝั่งคุณกำภูนะคะ
เออแบรนด์ Magic ซี เอ็น เอ็กซ์ Shop จากจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอ่าสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code ให้หน่อยฮะ
ค่ะ
นี่นี่นี่
อ่า
เออนี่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 ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเสื้อเสื้ออย่างที่ดิฉันใส่นี่เป็นเสื้อคลุมตัวใหญ่นะคะเห็นไหมคะเราสามารถใส่อะไรมา
อยู่ตรงนี้นะฮะ อืม โอ้ยตกใจ
อะไรเล่า
คุณมาแหวกอะไรอย่างนั้น
แฟบเดี๋ยวดูนะแฟบ
เออบอกช่างภาพเขาหน่อยเขาไม่กล้าถ่ายเลยเมื่อกี้เขาหันกล้องหนีไปเลยอ่ะ
แฟบ อ๋อจริงป่ะกลัวเป็นภาพหลุดเหรอคะ
เออ เขานึกว่าคุณแบบไม่ได้ใส่อะไร
ไม่ได้ก็คือเป็นให้เป็นเสื้อให้ดูรู้ว่าเป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะคะใส่ตรงไหน
เออ เอ อ